เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มยอดถูกใจใน Instagram กันดีกว่านะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราไปเข้าเว็บไซต์กันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกให้เราเข้าเว็บไซต์นะครับมาที่ spesmm นะครับลิงก์ทิ้งไว้ให้อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรือจะสแกน QR Code สำหรับลูกค้าที่มาจากคลิป Reel คลิป Short นะครับ กดเข้าเว็บไซต์มาก็จะอยู่ในหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมให้เรากดสมัครสมาชิกวันนี้ครับ เขาก็จะให้เรากรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมยืนยันตัวตนด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็สามารถลงทะเบียนผ่าน Google ของเราก็ได้นะครับกลับเข้ามาหน้าเดิมครับได้ยูทได้รหัสผ่านเรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ พอมาแล้วครับหน้าก็จะอยู่ในหน้าแรกแบบนี้นะครับอันดับแรกเลยให้เรา เลือกไปที่แพลตฟอร์มครับเราดูแพลตฟอร์มของ IG นะครับ Instagram นั่นเองนะครับผม เราก็เลือกหมวดหมู่ถูกใจนะครับผม คำว่าถูกใจครับ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะครับ มีหลากหลายเรทราคานะครับ แล้วเราก็ไปเอาลิงก์ของโพสต์เรานะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับยอดถูกใจนั่นเองนะครับก็กดคัดลอกลิงก์เข้ามาครับ กลับมาหน้าเว็บไซต์แล้วเราก็กด วางไปได้เลยครับผม ในถัดไปครับเขาจะให้เรากรอกจำนวนยอดไลค์ที่ต้องการจะเพิ่มนะครับผมก็จะเพิ่มเป็น100ถูกใจแล้วกันนะครับ เขาก็จะคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายมาให้โดยอัตโนมัติแล้วก็เวลาเฉลี่ยที่เราต้องรอนะครับผม ตรวจสอบความถูกต้องก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วครับยอด ก็ตัดไปแล้วเห็นไหมฮะ เขาก็จะสั่งซื้อให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ในระหว่างนี้นะครับหากท่านใด ยังไม่มียอดเงินในเว็บไซต์เราก็ไปเติมเงินกันก่อนครับผม ก็จะมีหลากหลายช่องทางการเติมเงินให้เลือกนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับเขาจะให้เรากรอก ยอดเงินที่ต้องการจะเติมเข้าเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วเราก็กดจ่ายไปได้เลยนะครับผม สำหรับเมนูถัดไปครับเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับหากลูกค้าท่านใด อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งไปให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาใช้บริการนะครับก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วลูกค้าใหม่นะครับก็อย่าลืมมารับยอดวิวฟรีตรงนี้นะครับ เพียงคัดลอกลิงก์หน้าโปรไฟล์ที่เป็นสาธารณะ TikTok นะครับ คัดลอกแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกจำนวนยอดวิวนะครับกดรับของขวัญได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางครับก็คือช่องทางการช่วยเหลือนั่นเองนะครับ กรอกเลขออเดอร์คำสั่งซื้อของเรานะครับหากเจอปัญหาสามารถกรอกข้อความเหตุผลปัญหานะครับที่เราพบเจอนะครับ ก็กดส่งไปได้เลยครับหรืออีกหนึ่งช่องทางก็สามารถแอดไลน์คุยกับแอดมินปรึกษาปัญหาโดยตรงเลยนะครับก็จะมีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับในระหว่างนี้ ผมขออนุญาตตัดคลิปมาตอนที่ออเดอร์เสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วกันนะครับผม ครับพอกลับมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่ายอดถูกใจยังอยู่ 33 คนเท่าเดิมนะครับไม่ต้องตกใจครับให้เรากด refresh หน้าจอไป1ครั้งนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่านะครับยอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับตามที่เราต้องการเลยครับ ก็จะมีแถมมาให้นิดๆหน่อยๆครับสำหรับทางเว็บไซต์ก็ถือว่าใจดีมากๆนะครับ การเพิ่มยอดไลค์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหากดูและสนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างเพื่อมาเข้าใช้เว็บไซต์ spesmm นะครับ ขอรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมหากเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับลองกดเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ